วันนี้เราจะไป landing ที่โรงงาน AIRBUS ด้วยเครื่องบิน AIRBUS กันนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ และวันนี้นะครับพิเศษมากๆ คือปกติผมจะใช้จอยสติ๊กเล่นเกมขับเครื่องบิน แต่วันนี้เราใช้ controller ดูซิว่ามันจะประสบการณ์ต่างกันแค่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูเลย ไปกันเลยนะครับ โอเค มา Full Thrust เดี๋ยวเราลองดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้เราจะไปที่สนามบินตูลูสนะครับ เป็นสนามบินที่บริษัท AIRBUS กับบริษัท ATR นะครับ ใช้บินทดสอบเครื่องบินของเขานะครับเนาะ ซึ่งมีโค้ด ไอ เค โอ ว่า แอล เอฟ บี โอ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ย เราอยู่กับเราอยู่ที่สนามบินที่ใกล้ๆกับสนามบินนั้นนะ ซึ่งมีโค้ด ไอ เค โอ ว่า แอล เอฟ ซี แอล นะครับเนาะ ซึ่งเรากำลังในใน flight ในวันนี้เนี่ย เราจะมุ่งหน้าจากสนามบิน แอล เอฟ ซี แอล ไป แอล เอฟ บี โอ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าสนามบินที่ AIRBUS เขาใช้ทดสอบเครื่องบินเนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ไปกันเลย โอเค
Lasbordes Tower Airbus Alpha Sierra X-ray three two zero continue for north departure.
อีกอย่างหนึ่ง นะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้ controller เล่นเกมขับเครื่องบินด้วยนะครับเนาะ อันนี้เป็น Xbox One Controller นะ เท่าที่จำได้นะครับ โอเคเนาะ คือนี้ผมซื้อมาก็กะจะใช้เล่นพวก Among Us อะไรพวกนี้แต่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เอ่อ ก็เลยเอามาใช้เล่นเกมขับเครื่องบินนี่แหละ แต่นานๆจะใช้ทีหนึ่งนะครับ จะใช้ตอนที่แบบ เออเรามาอัดคลิปนอกสถานที่เราแบบสมมติว่าเรา เอ่อ ผมแบบไป
Blagnac Tower Airbus Alpha Sierra X-ray three two zero one thousand three hundred feet to land.
ไปที่อื่นหมายถึงว่าแบบสมมติว่า ไป เที่ยวหรือไปไหนแล้วไม่ได้เอา controller ใหญ่ๆไป ผมก็จะเอานี้ไปเพราะมันพกง่ายกว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยแบบ อันที่เอาไว้ช่วยไอ้ตัวใหญ่ด้วยละกันเนาะนะครับ อือฮึหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะ เพราะช่องเราเคยใช้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิด map ก่อนสิ อ่า map มาละ นี่นะครับ วันนี้เรา take off มาจากตรงนี้นะ แล้วเราจะมาตรงนี้นะครับ นี่คือสนามบินตูลูสนะครับ อ่าฮะ โอเค เอ้ย เราบินมาก็เร็วอยู่นะเนี่ย เอา flaps ขึ้นซิ อ่า เดี๋ยวเราจะพูดถึงความรู้สึกของการใช้ controller ไปด้วยนะ เอ่อ controller เนี้ยนะครับ มันเป็นแบบ มันเป็นแบบบลูทูธอะนะ อืม ซึ่งมันก็ใช้งานสะดวกนะครับ แต่บางครั้งการ pair มันจะมีปัญหานิดนึง อย่างก่อนอัดคลิปนี้ก็มีมี เอ่อ แบบมีปัญหานิดนึง เราก็เลยต้อง pair ใหม่อะไรแบบนี้นะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันได้มาเพิ่มมาอย่างหนึ่งซึ่ง เอ่อ พวกเขาเรียกว่าอะไร จอยสติ๊กเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ก็คือ controller พวกเนี้ยมันสั่นได้ทุกคน มันน่าจะมีแบบมอเตอร์อยู่ข้างในที่มันเวียงเวียงเวียงทำให้แบบมันสั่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 นอย่างเงี้ย เออ แล้วพวกเกมขับรถหรือเกมขับเครื่องบินอ่ะ มันจะเหมาะมากเลยนะบางครั้งอ่ะ แบบสมมติว่าเวลาเราเร่งเครื่องตอนที่เราแบบจะ take off อ่ะ เออ นะฮะ ตอนที่เราจอดอยู่ใช่ไหมแล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไร จะ take off แล้วเราอยู่บนรันเวย์แล้วนะ พอเราเร่งเครื่องปุ๊บมันจะสั่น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 นะ แล้วมันเป็นประสบการณ์เป็นความรู้สึกที่ controller มันทำไม่ได้อะแบบไม่ใช่ controller จอยสติ๊กมันทำไม่ได้ เออ จอยสติ๊กคือที่เป็นแบบเป็นแท่งๆควบคุมแบบนี้เนาะ แต่ว่า controller คือแบบนี้ เออ นะครับ ผมเคยใช้ controller เนี้ยเล่นเกมขับรถไงแล้วมันมันเจ๋งมากเลยมันสั่นแล้วมันแบบเวลาเลี้ยวเวลาเบรกนี่โอ้โห นะครับ อ่าแต่ว่าจอยสติ๊กนั้นมันจะเอาไว้เล่นได้แค่เกมเครื่องบินอย่างเดียวเนาะเพราะผมเคยไปลองเล่นกับเกมขับรถแล้วมันไม่ได้นะ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมซื้ออันนี้มานะ ตอนแรกๆผมซื้ออันนี้มาเล่นกับเกมขับรถด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเออมันเอามาปรับใช้ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็พวกไอ้ปุ่มต่างๆ มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ถ้าเป็น controller มันจะแบบตรงไปตรงมาเลยเหมือนเหมือนกันในห้อง cockpit นะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเอ้ยถ้าเป็นจอยสติ๊กจะเหมือนกันใน cockpit เออ แต่ controller เนี่ยมันจะแบบ มันจะเป็นปุ่มคนละแบบเลยอะเออ ถ้าเป็นจอยสติ๊กใช่ไหมเราจะเร่งเครื่องเราก็เร่งบางครั้งมันจะมีแบบ เหมือนที่ปรับมาให้เล็กๆอะเราก็ใช้อันนั้นเป็น throttle ได้เนาะเราก็เซตได้นะครับ บางครั้งมันจะเซตมาเป็น default อยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ controller แบบนี้เนี่ย เราต้องกดปุ่มต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเร่งเครื่องนะมันจะไม่ได้ feel จริงแบบนั้นนะครับ แต่มันจะได้ความรู้สึกที่มันแบบสั่นๆอะไรเงี้ยที่มันเออแปลกดีนะครับ อย่างเวลาผมจะเร่งไออันนี้ผมผมไม่ได้ customize นะ ผมเอาตาม default นะครับ ก็คือปุ่มกดผมใช้ของ Xbox ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเป็น A B X Y เนาะผมกดตัว A นะ มันจะเป็นเร่งเครื่องกด B มันจะเป็นแบบ ไอ เขาเรียกว่าอะไรลดความเร็วอะเออ อย่างอย่างตอนนี้ก็ B สักหน่อยอะลดลดลงไป คือลด thrust ลด throttle อะเออนะครับเนาะ โอเค อ่าฮะอ่าฮะ นี่เป็น flight ที่สั้นมากๆนะ แต่ ว่าผมบินสูงไป
Two thousand five hundred.
โอ้โอ้โอ้ flaps flaps over speed
One thousand.
สนามบินค่อนข้างยาว รันเวย์ค่อนข้างยาว
Four hundred, three hundred, two hundred, one hundred forty,
อ้า
retard.
โอ้ยโคตรแรงเลย โอ้มันสั่นไปหมดแล้วเนี่ยนะ มันสั่นกระดิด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 ถ้าเกมขับรถนี่ยิ่งเข้าเลยนะเนี่ย เออ เกมขับรถเวลาเลี้ยวเวลาอะไรนี่ได้ feel มากๆ บางคนเขาอาจจะบอกว่ามี delay นิดนึง แต่สำหรับผมผมว่าไม่ไม่ได้นี่ขนาดนั้น นะใช้ได้อะ
One hundred sixty,
โอเคอยู่
thirty, retard.
อ้า <laughs> ลงแรงมาก เราจะต้องแบบจัดเครื่องดีๆก่อนลงปะ อ่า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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่หนึ่งใน สมาชิกเราแนะนำมานะครับ ปอมสติ๊กแนะนำมา โอ้ เบรกยังไงวะ เอาเบรกงี้ ผมยังไม่ถนัดใช้ controller แบบนี้ ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้เป็น เป็นทางเขาเรียกว่าอะไรนะ ทาง taxiway เนาะ คิดว่าเป็นแม่น้ำ โอ้ คือผมบินสูงไปทุกคน ผมจะไม่ restart นะ ผมจะ main menu เดี๋ยวเราจะไปแค่ landing ที่ตูลูสอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็จะ landing ให้มันดีๆหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าเป็นนักบินจริงเขาก็ต้องไปวนนะนะ แต่เราก็ไม่เคยวนป่ะ ในช่องเราเวลามีปัญหาอะไรเราไม่เคยวนเครื่องเลยนะ เราลงอย่างเดียว <laughs> เราแบบลุยเลยนะครับ อ่าฮะ อ่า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  นี่ เอ่อ ตูลุสนะครับ โค้ดคือ แอล เอฟ บี โอ ใช่ไหม L มันต้องกดที่ search นี้ก่อน แอล เอฟ บี โอ นี่ไง ตูลุส อันนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อ่ะอ่ะ โอเค โอเค มันจะจัดเครื่องให้เราก่อนนิดนึงเนาะ fly ไปเลย ประเทศฝรั่งเศส ผมเคยได้ยินมาว่า เอ่อ คนที่เขาอยู่ในเมืองเนี้ย ที่เมืองของบริษัท AIRBUS อะ เออ แบบ ไอประชากรอะในเมืองนั้นที่เป็นคนทำงานอะน่าจะแปด เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคือทำงานให้กับบริษัท AIRBUS อะเออ คนที่อยู่ในเมืองนั้นนะนะ แต่เมืองนั้นก็ไม่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มากนะ อืม แต่ว่าแบบ เออ คนส่วนมากเลยอะส่วนมากๆเลยก็ทำงานให้ AIRBUS นะฮะ โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิ อ๋อ อันนี้คือมันจัดเครื่องดีๆมาให้เรา land แบบนิ่มๆเนาะ เราจะพยายามทำ land นิ่มๆดูนะครับ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้เราบินแบบนอกเครื่องใช่ไหมดูจากมุมข้างนอกเนาะ อันนี้เรามาอยู่ใน cockpit บ้างนะครับ เผื่อ เอฟ ซี คนไหน เอ่อ อยากจะดูแบบนี้บ้าง บางคนอาจจะชอบบินจากใน cockpit มากกว่าเนาะ ก็อาจจะได้ได้ทั้งทั้งสองแบบเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค แต่ในนี้เราต้องแบบหมุนไปหมุนมาเพื่อดูดู speed ดูนู่นนี่นั่นเนี่ย ตรงนั้นมันจะมี indicator บอกให้อะนะถือว่าผมช้าลงหน่อย ว้าว รันเวย์มันตรงเป๊ะเลย ดูดิ เป๊ะไหม เป๊ะอยู่นะ เราต้องไปลงข้างซ้ายหรือข้างขวา ปึ๊บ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  อ่า เออ ข้างซ้ายครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงสิ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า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 มุมประมาณนี้ โอเค นะครับ ปึ๊บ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 อันนี้คือมันค่อนข้างไกลนะ ปกติผมจะบินนอกเครื่องอ่ะ มันไม่ค่อยชินอ่ะ เดี๋ยวไม่รอดนะเนี่ย speed มันช้าไปปะช้าไปหน่อยหนึ่ง Gear down บางคนเขาชอบแบบมา เขาเรียกว่าอะไรอะมาปรับนู่นนี่นั่นในห้องนักบินอะเนาะ มันรู้สึกเหมือนนักบินมากกว่าไง แบบมา มาเลื่อน เขาเรียกว่าอะไร มาปรับล้อลง มากด gear down มาปรับเบรก parking อะไรเงี้ยเนาะ เออ มัน feel ดีกว่าจริงอะเวลากดแล้วมันมีเสียงแบบจึ๊กจึ๊กอ่ะ <laughs> มันชอบ ผมก็เป็นนะ แต่ว่าบางครั้งเราก็จะปรับข้างนอกเลย เพราะว่ามันแบบ มันสะดวกกว่า มันเร็วกว่าอะไรเงี้ย แต่มันแล้วแต่คนฮะ เคยมีคนดูขอให้เราทำแบบว่าอะไรนะ พี่บินแบบบินจริงจังหน่อย แล้วก็จะมีคนไปเม้นข้างใต้ว่า ช่องนี้เขาไม่ได้บินจริงจัง ช่องนี้เขาเอาแบบเอาฮา ใช่ใช่ครับ เราเหมือน enjoy แบบ จริง ๆ ก็ถ้าถ้ามาเล่นเกม Microsoft มันก็เหมือน enjoy โลกวะ enjoy วิวทิวทัศน์ของโลก แล้วก็ enjoy เครื่องบินภาพสวยๆ แต่ว่าอันนี้คือแบบตอนนี้ที่เราบินอยู่คือ แสงไม่ได้สวยมากนะ เพราะมันเป็นมันเป็นตอนกลางวัน เอาตอนกลางคืนไหมทุกคนอยากได้แสงสวยๆไหมเดี๋ยวปรับให้ นี่เท่ดี อ่า overspeed overspeed ทำไมมันแบบท้องฟ้ามันยังไม่มืดอะโอ้มันเป็นที่แบบนี้ปะปรับปรับนิดนึง เอาปรับท้องฟ้าดิเฮ้ย ปรับท้องฟ้าดิ เออ มืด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 เออมืดเกินมืดเกินมืดเกิน อ่า ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ อ๋อ พวกนี้มันแบบสว่างยิ่งกว่าเดิมอีกอะมันเหมือนจะสู้กับแสงอะ จริง ๆ มันต้องปรับสว่างน้อยกว่านี้แป๊บหนึ่งนะ ขอไปเช็คนอกเครื่องแป๊บหนึ่งไม่ชินเลยว่ะ external ว้าว เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยขอบินตรงนี้แป๊บหนึ่งนะโอ้ย เออ flap flap แล้ว โอเค เอ่อ five hundred โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ four hundred แล้ว โอ้ย เดี๋ยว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 ช้าไปหน่อยหนึ่งไหม deploy landing gear อ้าว ยังไม่ได้เอาล้อลงเหรอวะ อ๋อ ตอนแรกมันเอาล้อลงให้อยู่แล้วป่ะ แล้วผมไปเก็บล้อขึ้น ตอนนี้มีล้อลงแล้วป่ะเนี่ย โอเค ลงแล้วลงแล้ว controller มันจะปรับมุมแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าจอยสติ๊กมันจะลำบากกว่าหน่อย
Two hundred.
สองร้อย อ่า รันเวย์ซ้ายนะครับ โอเค โอเค ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ มัน มันไม่ตรง
One hundred.
เอ้ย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 อ่าอ่าตรงแล้ว ตรงแล้ว
Sixty.
sixty
Fifty.
fifty
Forty.
forty
Thirty.
thirty เอ้ย ลงเลย ลงเลย
Twenty.
twenty ลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลย อ่า แรงนิดนึงอ่ะ ผม ผมไม่เห็นว่าล้อด้านไหนมันนี่กว่ากัน แบบมัน มัน มันเอียงอยู่นิดนึงมั้งล้อข้างนึงมันแตะก่อนหน่อย เฮ้ยเอ้ย เบรกแล้วนะ อ๋อเขาเขา reverse thrust หรือเปล่า เออกดตัว X ค้างไว้เหรอ slow down อ๋อ มันจะขึ้นคำสั่งอะไรแบบพวกนี้มาช่วย โอ้โหสั่นเลยเนี่ย เห็นไหม controller มันจะแบบมีอะไรมอเตอร์ข้างในมันสั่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 นว้าว เฮ้ย ดูอย่างนี้มันสวยอะทุกคนถ้าถ้าสมมติว่าอยากไป enjoy มุมต่างๆ ใช่ไหม อย่างนี้เราเราจะเห็นความสวยของพวกแสงไฟนะ แต่อย่างนี้เราจะเห็นความสวยของพวกวิวทิวทัศน์ อ่า เราเราไปดูซิ เราไปดูซิ หมุนรอบๆดู ซิ
Tower Airbus Alpha Sierra X-ray tree two zero seven hundred feet to land.
ไหนเป็นยังไงบ้างซิ ดูซิ
Five hundred.
เฮ้ย ตรงนี้เจ๋งว่ะ
Two.
ตรงเนี้ย เออ มันเป็นตัว U แบบนี้เลยนะ
Retard.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Five.
อ่าอ่าอ่าพอมีเครื่องเล็กอยู่ด้วย ลองไปดูที่อื่นสิ
Tower Airbus Alpha Sierra X-ray tree two zero is one miles west seven hundred feet with Echo to land.
อ่า ก็เป็นตึกต่างๆ นี่นี่นี่อ่า อันนี้น่าจะเป็น เอ ที ซี ไหมเนี่ย Air Traffic Control แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างๆ น่าจะเป็นที่จอดรถ วืบปืบ
Make left traffic runway tree two left Airbus tree two zero.
ปืบ อ่าที่เหลือก็ตึกหมดละ อ่าฮะ เอ้ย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  เครื่องอะไรวะ อ๋อ นี่เครื่องอะไรเนี่ย อ่ะ เอา โอ้ยโอ้ย
Cleared to land runway tree two left Airbus tree two zero.
จะดู เครื่องเมื่อกี้ ไม่ใช่ เอาใหม่ จะดูเครื่องเมื่อกี้
Two hundred.
อ่า นี่นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อ่าต้อง
One hundred.
ต้องแตะลงให้ถึงพื้นเลย
Five.
ล้อมันจะลง แล้วก็กดอะไรวะ อ่า กดออก โอเค นี่ ดู ข้างๆนี้อ๋อ
one two one decimal nine Airbus three two zero.
อันนี้ สามสอง สามสองศูนย์ neo เหมือนกันครับ แต่สีเหลืองเลยอะเออ ผมยังไม่ได้ดูวิธีที่จะโหลดพวกลายเครื่องอะไรพวกนี้เลยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าๆ เราอาจจะมีแบบเครื่องอื่นๆมาด้วยเนาะ เดี๋ยวต้องไปโหลดพวก add-on อะไรเงี้ยหาวิธีดูนะครับ แล้วก็โหลดพวกสายการบินเพิ่มเพิ่มเติมมาเนาะ เอ่อ ชอบมีคนขอ Air Asia เดี๋ยวดาวน์โหลดมาให้นะ ถ้าถ้ามันมีนะ อ่า นะครับ นี่ แต่ลาย default นี่สวยนะ ผมชอบ นี่นะครับ โอเค เนาะสำหรับวันนี้เราก็พามาดูนะว่ามันแบบ เออ เป็นยังไงนะ มันจะ เนี่ยนี่ดูดูแผนผังตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะมีสองรันเวย์นะ จะมีอันนึงที่แบบ มันมันจะไม่ได้เท่ากันนะ คือแบบความยาวอะ่ะ เออ น่าจะไม่ได้เท่ากันนะ อันนี้ไอ้ด้านขวา ถ้าดูจากมุมฝั่งนี้นะ ด้านขวามันจะแบบเขาเรียกอะไรมาก่อนนิดนึง แต่ว่าถ้ามาดูจากอีกฝั่งนึงอะ อันเนี้ยมันมันจะ อันนี้คือสุดของฝั่งขวา แต่ฝั่งซ้ายมันจะเลยยาวออกมาอีก ฝั่งซ้ายดูแล้วน่าจะยาวกว่านะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ เมื่อกี้เราก็พยายาม land ฝั่งซ้ายนะ เราก็ land ได้โอเคอยู่นะครับ อ่ะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เรา take off จากสนามบินที่ใกล้เคียงเนาะ เพราะว่าเราจะมาแบบเหมือนบินมาที่สนามบินนี้ทีหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิด ไอ เค โอ ให้ดู Take off จาก แอล เอฟ ซี แอล นะครับ landing ที่ แอล เอฟ บี โอ ถ้าใครอยากจะไปบินก็จัดไปเลยนะครับ Airbus Factory เนาะ เอ่อ Toulouse Airport นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะ ทุกคนอยากจะให้ไปที่ไหน หรือว่าอยากดูลายเครื่องบินอันไหนเนี่ย ก็พิมพ์ไว้นะ ถ้าไหนที่หาได้เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับ แต่ถ้าไหนที่หาไม่ได้ก็เอ่อจะพยายามหาเนาะ แต่ว่าถ้าแบบมีอะไรเจ๋งๆมาก็จะรีบออกมาทำให้แน่นอนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ก็เป็นรายชื่อสมาชิก Silver Pilot ของเรานะครับ มีปอมสติ๊กกับมีโชกุนอิสระนะฮะ สามารถสมัครข้างล่างได้เลยนะครับเนาะข้างๆปุ่มกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ